ครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวเอทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับผู้รักในการเลี้ยงงัวและทำเกษตรกรทุกคนนะครับพี่น้องนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับอยู่กันที่ตลาดนัดโคกระบือภูดินครับพี่น้องนะครับเป็นเสาร์วันศุกร์นะครับ เอาหลายคนหลายท่านนะครับ เขาว่าเบิ่งอยาก ซื้องัวนะครับผ่านช่องบ่าวเอได้อครับพี่น้องนะครับ ให้พี่ให้น้องนะครับ โทรสอบถามเจ้าของงัวเบิ่งได้เลยครับพี่น้องนะครับงัวตัวใดที่ เพิ่น ลงขายไว้นะครับราคาสามารถต่อรองได้ทุกตัวนะครับพี่น้องเอาสำหรับผู้อยากซื้ออยากขายนะครับ โทรสอบถามเจ้าของงัวนะครับเอาเลยนะครับผมบอยก็เป็นสื่อกลางนะครับให้พี่น้องนะครับในการทำการซื้อการขายนะครับผมเอาสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับพี่น้องนะครับในการถ่ายทำคลิปนะครับ เอาบ่บ่หลายยายห่างนะครับพาพี่พาน้องนะครับเข้าไปชมงัวนะครับผมเปรียบเทียบราคาเบิ่งเนาะครับพี่น้องนะครับผม พี่พอได้มากตัวพ่อ
นี่ครับแม่
สามตัวเนาะนะครับแม่ลูกนะครับแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับราคาอะไรไหนพ่อตัวสิ
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับแม่ผสมยังพ่อ
ยังครับยังยัง
ยังไม่ผสมเนาะนะครับแม่สูงประมาณใส่ร้อย ร้อยเท่าไหร่พ่อ
ร้อยสี่สิบแปดสิบเก้า
ร้อยสี่สิบแปดร้อยสี่สิบเก้านะครับแม่เพิ่นเป็นงัวกระทบมาได้ครับพี่น้องนะครับได้กระทบโครงสร้างนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันนะครับราคาห้องไว้ครับพี่น้องนะครับเป็นลูกตัวผู้นะครับ ลูกไส้นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับอยากได้นะครับลูกก็จังหน่อยก็เป็นร้อยคูณได้ครับพี่น้องนะครับผม แม่จังหน่อยก็ได้ผสมนะครับหน้าตาสดใสดีเนาะพ่อเนาะ เอาสองหมื่นเจ็ดพันบาท ราคาห้องไว้เด้อครับพี่น้องนะครับสามารถต่อรองพูดคุยกันได้คือเก่านะครับ เบิ่งครับ
ตัวนั้นแยกลูกออกไป ลูกผู ยังรอแล้วตัวไปคุ้มฝูงเลย
นี่แหละครับพี่น้องนะครับย้อนเสียงจักหน่อย แยกลูกผูกไว้เนาะพ่อเนาะ
ครับแมน
นะครับจักบาทพอราคา
แดง
รายไปไหนพ่อ
สิบสี่
หมื่นสี่
ครับ
ของราคาคักกว่าเนื้อตัวครับพี่น้องนะครับหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับลูกไม่ได้แม่ตัวพ่อ
ลูกสองตัว
ได้ลูกสองตัวเนาะนะครับลูกสองตัวครับพี่น้องนะครับเบิ่งงัว หน้าตาสดใสดีครับพี่น้องนะครับงัวสูงประมาณใส่ร้อยสี่สิบห้าบวกลบนะครับพี่น้องนะครับตัวบักใหญ่นะครับ
กินเก่งเก่ง
หมื่นสี่นะครับราคาห้องไว้นะครับ โอ้เอาไปคุณก็ได้ครับพี่น้องนะครับ
แดงแดงแดงเลยลูกลูกเพิ่นแดงแดงครับ
คนตีราคาเนื้อให้ครับพี่น้องนะครับโทรมาต่อรองเอานะครับบอยว่าคุ้มครับพี่น้องนะครับเบิ่งสีผิวดีนะครับหน้าซื่นตาบานดีครับพี่น้องนะครับ ปากใหญ่ ว่าปากใหญ่ปากข้วยครับพี่น้องนะครับเป็นได้กินเก่งนะครับ
เป็นสัตว์เราได้รอบนึงเลยได้เป็น
เป็นสัตว์รอบนึงเนาะพ่อเนาะ
ครับแมน
นะครับ
เป็นสัตว์บางอาทิตย์หัน
มันก็บ่ถือว่าจ่อยปานใดเนาะพ่อส่ำนี้เนาะ
มันลูกกินนมมาหัน
อ๋อหมื่นสี่นะครับบ่ถือว่าจ่อยปานใดเด้อครับพี่น้อง งัวสูงมันแปดร้อยสี่สิบห้าบ่ครับพี่น้อง เบิ่ง ราคาสามารถต่อรองได้นะครับหรือว่าอยู่ไกลนะครับโทรมาคุยเอาก็พอเรานะครับเทียบไปส่งกันได้ครับพี่น้องนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับตำหนิบ่มีเนาะพ่อเนาะ
ว่ามีมีรับประกันให้
ประกันตำหนิให้นะครับผมเอาพี่น้องอยากได้ของถือครับพี่น้องนะครับแม่งัวนะครับย้ำว่าแม่งัวนะครับสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เบอร์โทรติดต่อได้พ่อ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สามศูนย์แปด
สามศูนย์แปด
หนึ่งหนึ่งสี่หก
หนึ่งหนึ่งสี่หกเอาพอหยอดน้ำมันครับพี่น้อง
ใกล้ๆส่งฟรี
เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆครับผม พ่อเอาเหี้ยงครับพี่น้องนะครับมันเป็นแม่งัวครับพี่น้องนะครับงัวหมื่นสี่ หาได้ยากเลยครับพี่น้อง แต่บาทบ่เสียน สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับแม่ลูกลูกตัวเมียครับพี่น้องนะครับ ลูกตัวเมียงามๆเลยนะครับสำหรับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้งัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับลูกแดงดีครับพี่น้องนะครับเบิ่งครับ แม่สูงประมาณร้อย สี่เจ็ดได้เนาะพ่อเนาะประมาณร้อยสี่เจ็ดนะครับ ตำนี้ อันนี้คือบ่มีเนาะพ่อเนาะ อ๋อเบิ่งดากมันพี่น้อง เบิ่งเม็ดสีเบิ่งคุยหลังครับพี่น้องนะครับแดงไม่มองตีนะครับ แม่ก็สดดีนะครับโอ้เธอได้แม่ ได้ลูกมาอีกตัวแล้วพ่อ ลูก ตัวสองยืนอยู่นี่เนาะนะครับตัวสองยืนอยู่นี่นะครับผม สำหรับผู้ใดสนใจครับพี่น้องนะครับอยากได้ก็อีพ่อเราไปเลี้ยงนะครับแม่ก็เป็นงัวใส่ใหญ่นะครับได้ลูกสาวงามๆไปเลี้ยงนะครับผมเอาไปแต่งเขานะครับ สำหรับผู้ใดมัก ตีเบอร์นะครับอยากได้ก็อีพ่อเราไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับเบิ่ง งามดีครับพี่น้องนะครับ สี่หมื่นเท่าไหร่ก็เปอร์เซ็นต์ สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ พิกัดงัวอยู่ทางอำเภอจังหารครับพี่น้องนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเอาอีแม่ฝากเบอร์ฝากพี่ ตอนน้องเขาเนี่ย เบอร์ติดต่อ
สาม
ศูนย์เก้าสามครับผม
สี่สามเก้า
สี่สามเก้า
ห้าสามหก
ศูนย์ห้าสามหก
แม่ลีจังหารเด้อ
เอาแม่ลินะครับอยู่จังหารเนาะแม่เนาะนะครับผู้ใดสนใจงัวแม่ลูกนะครับอยากได้ก็อีแม่ไปเลี้ยงนะครับ รายละเอียดบ่ครบนะครับให้อีแม่เราถ่ายวิดีโอส่งไลน์เข้าหาก็ได้เนาะแม่เนาะนะครับโทรมาหานะครับติดต่อกันนะครับอยู่บ่ไกลบ่ไกลโทรมาคุยกันเอาครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้เนาะแม่เนาะนะครับ งัวก็ถือว่าสดใสดีครับพี่น้องนะครับเบิ่ง โอ้รายละเอียด ปล่อยมักตะทายืนลูกมันวะเบิ่งองศาการยืนครับพี่น้องนะครับ เบิ่งวันท้ายเม็ดสีครับพี่น้องนะครับ เอามักก็โทรมาต่อรองเอาครับพี่น้องนะครับผมสี่หมื่นเจ็ดพันนะครับ ว่าตัวแม่ เอาท่านขายเนาะนะครับ
ผู้หนึ่งอยู่บ้านเสือเขาวันเสาร์
อืมครับว่างามเนาะสุดหนึ่งนะครับเรา
ของเฮาช่องหยังของช่องนี้ channel นี้เนาะ
บ่าวเอ channel ครับแม่บ่าวเอ channel
เนี่ยหอนยังยังกับแม่มันเอาหัวข่อยไปแซ่ซะขายแล้วดอก
ซื้อกันแล้วบ่พ่อ ซื้อกันแล้วบ่ หมออีได้บาทเท่านี้จังซี่
อ่ายี่สิบเจ็ดห้าร้อยครับผม
ยี่สิบเจ็ดห้าร้อยครับพี่น้องนะครับแม่ลูกลูกตัวผู้
แม่ลูก
ลูกสองยืนเนาะ
ครับผม
ลูกสองยืนครับพี่น้องนะครับ
เปิด
เป็นงัว
ยี่สิบเจ็ดห้าร้อย
ผิวเหลี่ยมดีครับพี่น้องนะครับผิวงาม ลูกตัวผู้นะครับแม่แดงลูกขาวครับพี่น้องนะครับลูกขาวบดนะครับ สำหรับผู้ใดอยากได้งัวแม่ลูกผู้ไปเลี้ยงนะครับแม่มันสดแห้งครับ
งัวบ้านๆเลยครับงัวบ้านๆเลยงัว
แม่สดแห้งอีหลีครับพี่น้องนะครับ
แม่นครับ
แม่สูงประมาณใส่ร้อยสี่สิบห้าบวกได้ครับพี่น้อง
สี่สิบห้าบวกครับ
เบิ่ง กระดูกนะครับพี่น้อง งามดี สองหมื่นเจ็ดพันนะพี่เนาะ
สองหมื่นเจ็ดพันครับ
เอาต่อรองได้ครับพี่น้อง
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยต่อรองได้
ลำนี้บ่มีนะพี่เนาะ
รับประกันตำนี้ครับผม
ไทยตัวเดียวเนาะแม่นั่งบ่
ครับผม
เอาสองหมื่น
แม่นางน้อยกับมี่แม่นี่
เจ้าบาทพี่
สิบหกห้าร้อยครับผม
สิบหกห้าร้อยครับพี่น้องนะครับตีแบบเนื้อได้ครับพี่น้องตัวนี้
แบบราคาเนื้อไปเลย
เบิ่งหลังเพิ่นโกงจักหน้อยครับพี่น้องนะครับนี่แหละตำนี้นะครับผม
หลัง
สำหรับผู้ใดผู้ใดบ่ตีครับพี่น้องนะครับอยากได้ไปเฮ็ดน้อยเฮ็ดแนวนะครับว่าบ่มีปัญหานะครับว่าราคามันถูกนะครับมาซื้อเอาครับพี่น้องนะครับ ซื้อเอาของมีตำนี้มันยังได้ถูกครับพี่น้องนะครับมาต่อรองเอานะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ ไม่มีผลต่อการส่งลูกใดๆทั้งสิ้นครับพี่น้องนะครับผมเอาพันธุกรรมถือว่าบ่ส่งต่อครับพี่น้องนะครับ เห็นหลายตัวครับพี่น้องนะครับบ่ได้ส่งต่อเด้อครับนะครับ เอา หนึ่งหมื่นหกพัน กับ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับมักก็โทรมาคุยเอานะครับ เบอร์โทรติดต่อครับผม
ศูนย์แปดเจ็ดครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดสองศูนย์
แปดสองศูนย์
หกหนึ่งเก้าสี่
หกหนึ่งเก้าสี่
ครับผม
เอาหมออีดได้อครับพี่น้องอยู่ทางบ้านนาเสือกนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับหมออีดครับมันๆครับผม เดี๋ยวบอยย่างเข้าไปทางหุ่นก่อนครับพี่น้อง
แต่ว่าถามปัญหาคนเอาไปกับตัวใหญ่กว่านี้อยู่นะ
นี่แม่นเปลวขึ้นมาสิ
เออ ขยับมาเบิ่งแม่ลูกผู้งามๆครับพี่น้องนะครับ เอาแต่สิแล่นบ่นี่ <laughs> จะไหวเลย สามหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาห้องไว้ครับพี่น้องนะครับเป็นแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับลูกชายตัวใดนัด ลูกชายตัวใด ลูกชายเจ้าอเมริกาครับพี่น้องนะครับเจ็ดเจ็ดเก้านะครับเบิ่งครับพี่น้อง ป๊าด เบิ่งแข้งเบิ่งขามันครับพี่น้องนะครับเบิ่งเม็ดสีเบิ่งกระดูกโครงสร้างนะครับ บั้นท้ายนะครับ เอา ราคา สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาห้องไว้ครับพี่น้องนะครับสามารถต่อรองได้นะครับแม่สูงประมาณใส่ร้อยสี่สิบห้าบวกลบได้เนาะ แม่เป็นแม่ลูกแรกครับพี่น้องนะครับแม่สดลูกสวยนะครับเบิ่งผลงานการจ่ายลูกของแม่เพิ่นนะครับ เอา งามดีครับพี่น้องนะครับเป็นแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับราคา สามหมื่นห้าพัน นะครับเบาๆเลยเนาะนะครับถือตัวละหมื่นกว่าบาทครับพี่น้องนะครับ
แม่งาม
ถือตัวละสิบ สิบตัวใดสิบเจ็ดได้ไว้
เจ็ดสิบแปด
เนาะประมาณสิบเจ็ดสิบแปดมาต่อรองเอานะครับงัวเพิ่นเปิดไว้ก็ยังสามารถต่อรองพูดคุยกันได้อยู่นะครับ
เจ็ดห้าร้อย
อ๋อถือว่าเป็นงัวที่สมบูรณ์สมบูรณ์แบบอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องนะครับแม่เพิ่นก็เป็นหนังหนาๆอยู่เด้อครับพี่น้องนะครับ แข้งขาดีประกันให้น้อยเนาะ
ครับผม
ประกันให้ทุกอย่างครับพี่น้องนะครับแข้งขาดีไม่มีตำหนินะครับเบิ่งลูกไส้
หางดี
นะครับ นิสัยก็หูเชื่องดีครับพี่น้องนะครับ
จับได้นะ
โอ้พ่อเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับผมนี่สามหมื่นห้านะครับ อยู่บ่ไกลโทรมาต่อเอาเลยครับพี่น้องนะครับเบิ่ง เม็ดสีแดงทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเบิ่งข้างเดียวแล้วเลยนะครับทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ บ่ต้องเบิ่งหลายฝั่งครับพี่น้องนะครับเบิ่งฝั่งเดียวนะครับคือกันทั้งสองฝั่งนะครับบ่มีแป้วบ่มีด่างครับพี่น้องนะครับ เบิ่ง เอา โอ้ถือว่าองศาขาดีเบิดทุกอย่างเลยครับพี่น้องนะครับเบิ่ง สำหรับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้กับอ้ายเพิ่นไปเลี้ยงนะครับงัวงามๆจังซี่นะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คมเดียวไป
คนเดียวครับ
คมเดียวนี่เนาะนะครับเบอร์โทรติดต่อครับผมมัน
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์ เก้า แปด
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง
ห้าสองหนึ่งสี่
ห้า สอง หนึ่ง สี่นะครับส่งฟรีร้อยโลเนาะ
ครับ ได้ครับได้เลย
นะครับเอาส่งฟรีให้ร้อยโลครับพี่น้องนะครับโทรมาต่อรองเอานะครับบ่อยว่ามันคุ้มครับพี่น้องนะครับเอาเมียไปจักหน่อยนะครับลูกเกี่ยวเขาเป็นตัวสองหมื่นกว่าเด้อครับพี่น้องนะครับอ้วนๆเขียนๆจังซี่นะครับ แม่ก็ติดท้องไปก็เป็นเงินหลายบาทครับพี่น้องนะครับ เลี้ยงจังซี่มันบ่ขาดทุนนะครับบ่อยการันตีให้ครับพี่น้องนะครับหลายคนหลายท่านก็เสียความบ่อยเด้นะครับโทรมาข่อยซื้องัวนำเจ้าย่องนั่นล่ะว่าซั่น <laughs> มันบ่ผิดดอกครับพี่น้องนะครับ บ่อยแนะนำไปนะครับ มันบ่ผิดดอกนะครับ เว้าอยู่นี่บ่ได้เงินนำเพิ่นจักบาทเด้อครับพี่น้องนะครับก็คือเว้าความจริงให้ฟังได้เนาะนะครับบ่ได้ว่าย่องขายสู่กันฟังนะครับเอา เบิ่งครับพี่น้องนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับมาต่อรองเอานะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างในตัวครับพี่น้อง ไปพี่น้องย่างย่างเข้าไปฟังนี้ยังหน่อยง้อหลายเด้อครับพี่น้องมื้อนี้นะครับคอยเบิ่งกันไปนะครับขายแล้วบ่บ่ส่ง
บ่
เอา จักบาทดีพ่อ
เราเจ็ดห้าร้อยแม่ลูก
เอายี่สิบเจ็ดห้าร้อยนะครับ นายห้อยรูปรอเมียบ่มีเลยครับพี่น้องนะครับ <laughs> ได้ไหมบ่ส่งได้เมียไป
บ่บ่บ่
บ่ทันได้เนาะบ่เอาแม่นบ่
บ่ขั้นเอา
แน่ใจ
หาหาเล่นซื้อๆมากินเล่นนอนเอาบ่ต้องเอา
<laughs> เอาโอ้หยอกกันเด้อครับพี่น้องนะครับยี่สิบเจ็ดห้าร้อยบ่ส่ง
แม่นลูกแม่น
ยี่สิบเจ็ดห้าร้อยนะครับแม่ลูกคู่นะครับก็แตเมียนก็บ่ยี่สิบสี่
ใหญ่
ยี่สิบห้าแล้วบ่พอตีเนื้อก็ได้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เนาะ แม่ก็เนื้อบักหลายครับพี่น้องนะครับ แม่เศร้าตีแม่เศร้าสามไปราคาเนื้อนะครับลูก สี่พัน บ่พอนะครับห้องเศร้าเจ็ดเนาะบ่ทันต่อเด้นี่ครับพี่น้องนะครับ
แม่น ตัวได้ตัวได้
ต่อรองได้พูดคุยกันเอานะครับ
ลองได้
สำหรับงัวอยากได้ไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับ
งัวเลี้ยงงัวเลี้ยง
แม่ลูกผู้นะครับลูกมันเกี่ยวเขาอีเป็นตัวหมื่นกว่าบาทแล้วครับพี่น้องนะครับ เอา
ไงหางลามสุดติดซะ
สำหรับผู้ใดสนใจนะครับได้แม่ตัวผสม
มาหาตัวลูก
ขายเบิดแล้วบ่
บัวให้ขายตัวเดียวต้องมาถึง
อืมเป็นไงพอราคาช่วง
เนาะขายแล้วขายยาก
ขายยาก ซื้อ ดันซื้อพร้อมเนาะน้ำบาทเนาะนะครับเขาเจ้าก็ว่าราคางัวสิขึ้นครับพี่น้อง
มันบอก
ก็ดันซื้อกันมานะครับพ่อมาขายตลาดว่ามันกราบเอาบ่พ่อ
แม่นแม่นแม่น
<laughs> กราบขายเอาครับพี่น้องนะครับว่าก็เป็นที่ห่างเทียนะครับ มันก็ยังไงล่ะครับพี่น้อง ยามซื้อวานพระราชาคือเขาว่านั่นล่ะนะครับยามมาขายว่ามันกราบเอานะครับจังซี่ก็ยังบ่มีคนถามอยู่นี่ครับพี่น้องนะครับเบิ่งเอาโลด
ให้ให้ให้อยู่เศร้าให้เศร้าหา
เขาให้ยี่สิบห้านะครับนั่นมันก็ยังบ่ทันฮอดทุนเนาะพ่อเนาะ
บ่บ่บ่
ก็สิฮอดอยู่แต่ว่าบ่ทันมีกำไรเนาะ
เราเคยขาย ห้าหมื่นกว่าเนาะรุ่นนึงไกเนาะ
อืมครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับมาต่อรองเอาครับพี่น้องนะครับแม่สูงวันใส่ร้อยสี่สิบไปปลายพุ่นละนะครับเอาตีเนื้อแม่นก็ได้นะครับ เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดพ่อเที่ยวผู้สาวอยากโทรหา
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
สี่สองหก
สี่สองหก
เก้าแปด
เก้าแปด
สี่สี่หก
สี่สี่หก
จากห้อยสงนามน
เอาห้อยส่งน้ำมนต์นะครับแม่ใหม่แม่แม่ใหม่แม่สาวก็อยู่ประมาณยี่สิบอยู่เนาะพ่อเนาะ <laughs> รถพิเศษเลยไปส่งให้พี่พร้อมมาซะ
ครับ คนสวยๆคนคน
เอาขอบคุณหลายๆครับพี่พ่อ
คนสวยติดตัวรถไหนพิเศษ
อ่าคนสวยติดตัวรถพิเศษท่านบ่ส่งก็ว่า เอาเว้านัวหัวม่วนกันไปแล้วครับพี่น้องนะครับ ในตลาดนะครับ บรรยากาศการซื้อขายต่อรองมัน เคร่งเครียดนะครับก็เว้านัวหัวม่วนกันไป ไอ้เอกว่าได้แม่ลูก
ให้ลูกเศร้ากลัวเนาะ
เศร้าเท่าไหร่
ห้องเศร้าเจ็ด
เศร้าเจ็ดครับพี่น้องนะครับแม่ลูกแรกนะครับ
ก็ลูกแรก
แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบกว่าหน่อยเนาะ
สี่สิบตัว
ร้อยสี่สิบกว่าๆครับพี่น้องนะครับกระดูกแข้งขาสวย มึง
เศร้าเจ็ด
งามดีหน่อยเนาะ
ครับผม
ลูกลูกสาวมีใบเกิดใบ
บอมี่ครับเป็นงัวเขาเจ้าเสื่องมันบ้านได้มาเมื่อคืนนี่แหละ
บ่มีเนาะ นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับราคาห้องไว้ครับพี่น้อง แม่ก็เป็นตัวเยอะดีเด้อครับพี่น้องนะครับประมาณร้อยสี่สิบสามถึงร้อยสี่สิบห้าได้ครับพี่น้องนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับใบตีตั้มให้นะครับ
เปิดไว้เศร้าเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับถือตัวละหมื่นน้อยๆ
มักยังไงก็โทรมาคุยได้
บ่ฮอดฮอดหมื่นห้าตัว แม่นบ่ บ่ฮอดฮอดหมื่นห้าครับพี่น้องนะครับได้งัวสองตัวงัวแดงซ้ำนะครับเอาแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ
ตัวนี้แม่ม่านครับท้องสี่เดือนแล้ว
เบิ่งครับแข้งขาประกันให้หน่อยเนาะ
ครับผมค่าโทษประกันครับผม
เอาประกันตำนี้ให้ครับพี่น้องนะครับตัวนี้ประมาณสี่เดือน
ครับผม
ได้ว่าราคา
ตัวนี้ม่านสี่เดือนเปิดไว้สามสิบสามครับ
สามหมื่นสาม นะครับ
ต่อรองได้
ผู้ใดอยากได้ของไปรุ่นแพงอย่างน้อยครับพี่น้อง
ครับ
<laughs> นี่ล่ะ
หนาหนาบามัน
เอาเอาแม่ลูกเศร้ากลัวเด้ออกลูกมาเห็นตัวเมียแล้วนะครับ
อ่า
อ้างคนอยากได้เมียมันนะครับเอาสามหมื่นเท่าไหร่ก้อย
ไปรุ่นเอา สามหมื่นสามพันห้าร้อย
สามห หมื่นสามพันห้าร้อยครับพี่น้องนะครับ
ต่อรองได้อีกครับ
ต่อรองได้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวหนาตัวลึกครับพี่น้องนะครับเป็นตัวเหลี่ยมดีอีกตัวหนึ่งนะครับสูงก็สิประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสามได้นะครับประมาณนี้ครับพี่น้องจากบอยวัดงัวเด้นะครับกะสายตานะครับบวกลบบ่เกินสองเส้นหรอกครับพี่น้องนะครับเป็นงัวสาวท้องแรกนะครับกระดูก โค้งขาดีนะครับฝ้อยหางงามนะครับ เบิ่งเหลี่ยมโตก็ถือว่าสดใสดี เนี่ยครับพี่น้องนะครับ เอา เบิ่งบั้นท้ายมันครับพี่น้องนะครับ
หูเชื่องครับ
โอ้ยสัมฟ้ามือไหมกกหางมันบักใหญ่วะ กกหางใหญ่นะครับ บามันนะครับเครื่องเพศสวยนะครับดำๆเลยนะครับติดบดติดเครื่องมาครบครับพี่น้องนะครับท้องก็พอได้อยู่ตัวนี้
ได้นะครับ
มีมีมีใบมีหลอดบ่
โค้มตัวครับ
เอาผสมตัวเนาะ
โค้มตัวครับแต่ว่าโค้มตัวเขาเจ้าก็
นะครับเอา
ซึ่งตัวละพันกว่าหมดครับ
สมือนี้บ่มีตัวขี้ไร่เนาะเนาะ
ผมมีตัวขี้ไล่ครับง้อโค้ม
บ่คือแตะกี้ครับพี่น้องแตะกี้มีฮอดงัวขาวได้ไปเรียนคม
แมน
<laughs> ซุมื้อนี้จ้อยรวด
บ่ต้องห่วงครับลูกแดงแน่นอนประกันลูกแดงให้
อันขี้ไร่เพิ่นก็บ่ให้คมงัวเพิ่นคือกันล่ะครับพี่น้องนะครับงัวซุมื้อนี้นะครับ สามหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับเอา มักนะครับหรือว่าอยากได้เมียลูกก็ไปโลราคาสุดคุ้มเลยโทรมาต่อรองเอานะครับเบอร์โทรติดต่อเข้าไป
ศูนย์เก้าเจ็ดครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
เก้าสามเก้าเจ็ดครับ
เก้าสามเก้าเจ็ดนะครับเอาสุพัฒน์ฟาร์มเนาะครับไปเนาะ
ครับ แมนครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับไปมันๆครับผม
ครับครับผมครับ
พ่อซื้อแห้งครับพี่น้องแม่ลูกไหม โอ้ยมีเงินจะขาล้านได้ปะเนาะซื้อง้อไปถิ่มไว้จ้างคนเลี้ยงไหม <laughs> เบิ่งในพี่น้อง ว่าเศร้ากลัวไหม โอ้ย บ่อยว่าบ่มีตำหนิหยังนี่ครับพี่น้องนะครับเบิ่งจาก นี่แล้ว เศร้าเจ็ดไหมครับ พ่อซื้อไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับผู้เลี้ยงง้อใหม่ๆ เอา โทรหาเพิ่นเอาครับพี่น้องนะครับต่อรองเอานะครับผมนี่ก็คุ้มนะครับ เดี๋ยวบอยย่างเข้าไปฟังอีกก่อนนะครับ ไปเบิ่งงัวน้อยตัวนี้จะเข้าครับพี่น้อง เพราะเราเก่าอยู่พุ่น ผู้ใดเบิ่งคลิปบ่อยแล้วครับอยากได้งัวที่บ่อยถ่ายลงไปครับพี่น้องนะครับให้พี่น้องโทรสอบถามเจ้าของงัวเพิ่นเอาเด้อครับพี่น้องนะครับการประกันตำหนินะครับ มันบ่คือกันสู่เจ้าดอกครับพี่น้องนะครับให้พี่น้องโทรสอบถามเอานะครับ เอา จะว่าดีพอตรงสิ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับราคาห้องเนาะ นะครับสามารถต่อรองได้คือเก่าครับพี่น้องนะครับ งัวสาวน้อยนะครับอายุประมาณ ห้าเดือนได้บ่พ่อ สิเข้าหกเดือนนะครับนะครับพี่น้องประมาณนี้ละห้าเดือนกว่านะครับลูกสาวตัวใดพ่อ ลูกสาวใจแอนนะครับ เอางัวประมาณห้าเดือนกว่านะครับสูงไรปานใดพ่อได้วัดบ่ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับนี่แหละครับพี่น้องประมาณนี้นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับราคา หนึ่งหมื่นหกพัน เนาะพ่อเนาะ นะครับ บือลึงเป็นลึงก้นหอยครับพี่น้องนะครับเบิ่งลึงมัน
เรื่องงามครับ
เอาเนื้อหนังก็แตกๆเลยครับพี่น้องนะครับเอา
ว่าหูหูความ
เนื้อหนังแตกๆงามๆครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้กับ อีพ่อเราไปเลี้ยงนะครับถือว่างัว เป็น คิงเอกลักษณ์อีกตัวหนึงเลยครับพี่น้องนะครับเป็นลำโตบูดีนะครับ นะครับย้อนแสงจักหน้อยครับพี่น้องฟังนี่นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ สามารถต่อรองพูดคุยกันได้เด้อครับพี่น้องนะครับส่งฟรีจักโลอีพ่อ ส่งฟรีจักโล ส่งฟรีร้อยโลนะครับผู้ใดอยากได้งัวน้อยนะครับเอาไว้แต่ไปขี่หลังก็ได้ครับพี่น้องนะครับ เอาหนึ่งหมื่นหกพันบาทนะครับราคาห้องไว้ ตอนนี้ประกันให้เนาะพอเนาะ ประกันให้ทุกอย่างนะครับมีตำหนิโทรมานะครับเคลมได้ครับพี่น้องนะครับ เบอร์โทรติดต่อพ่อนี่ ศูนย์เก้าสอง สี่หนึ่งสาม หกเจ็ดแปดสี่นะครับเอา พอสกุลนะครับพี่น้องอยู่อำเภอดอนจันนะครับผู้ใดสนใจนะครับอยากเข้าไปชมเมืองหนาคอกครับพี่น้องนะครับเข้าไปได้นะครับราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ งัวก็ถือว่า เป็นงัวน้อยนะครับอนาคตไกลครับพี่น้องนะครับเอาไปแต่งเขาตีเบอร์ เอฟ หนึ่ง ก็ได้ครับพี่น้องนะครับ
ประกวดก็ได้บอกเพิ่นประกวด
สายพันธุกรรมนะครับเจ้าใจอันนะครับ เอาตี เอฟ หนึ่ง นะครับ มีใบมีหลอดนะครับผม ว่าหาเดือนกว่านะครับจับแยกนมใหม่ๆครับพี่น้องนะครับ เอา ผู้ใดสนใจก็พ่อฝากเบอร์ไปเถอะ เอาฝากเบอร์เนาะนะครับบอยไทยไปบ่ไลน์ลืมนี่บัดนี้ <laughs> เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆครับผมนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับไปตัดไปเพียงสนิทก่อนครับพี่น้องนะครับเป็น อี พี หนึ่งนะครับ ขอจบขอพ่อไปสำนีก่อนนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับพี่น้องนะครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีทุกคนนะครับพี่น้องนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับ เอาสำหรับคลิปนี้บอยจากลาพี่น้องไปเพียงสนิทก่อน นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ